ไม่ใช่นำแล้วหมายถึงว่าเร่งแต่สอนคุณธรรมอย่างเดียว
ครับ
แล้ววันนี้สำคัญมากเลยนะอาจารย์นะวันนี้เด็กเขียนไม่ค่อยลายมือนี่ดูไม่ได้เลย
วิชาการไม่ต้องเอากันไม่ใช่นะครับ ครับ
แล้วก็อ่านหนังสือนี่น้อยมาก อาจารย์คิดว่าควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไงนอกจากเรื่องคุณธรรมจริยธรรมแล้วเนี่ยเรื่องอ่านเรื่องเขียนเนี่ยมันสำคัญนะวันนี้
ตัวหนังสือเนี่ยมีปัญหามากเดี๋ยวนี้อ่านไม่ออกจริงๆไม่รู้จะทำไงการเขียนหนังสือ
ครับ เขียนเหมือนถั่วงอกเนี่ย
ครับ
ครับฮะ
แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่ผมพบนะครับว่าเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยลอกจะลอกกันอย่างเดียว
ครับครับ
ทำอะไรลอกอย่างเดียวให้ทำรายงานก็ลอก
ครับ
ทำอะไรก็ลอก
คือเราจะไปใช้สื่อ เดี๋ยวคงพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
ฮะ ฮะท่านท่านผู้ชมครับเราได้เห็นสภาพการศึกษาในอดีตนะครับว่าจริงๆครูในอดีตที่มีคุณค่ามากนะครับ เป็นทั้งครูสอนทั้งหนังสืออบรมบ่มนิสัยเรื่องคุณธรรมจริยธรรมครูในสมัยก่อนต้องเป็นครูที่เก่งนะครับแล้วก็ท่านทนายชุมพลสังทองท่านก็บอกว่า เด็กไทยสมัยนี้อ่านหนังสือน้อยนะครับผมก็มีประสบการณ์นะครับผมไปเป็นอาจารย์พิเศษที่สวนดุสิตผมพยายามที่จะส่งเสริมให้นักศึกษาอ่านก็มีอาจารย์บางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมต้องให้เด็กอ่านเยอะนะฮะเราพักกันสักครู่ว่าต่อไปปัญหาปัจจุบันของการศึกษามันอยู่ตรงไหนพักสักครู่ครับ
แล้วยังไม่มีใครผสมทรายมากขนาดนี้ใส่ปูนตั้งเยอะผนังยังแตกร้าวเลย
ผมใช้ปูนใหม่อย่างปูน ที พี ไอ เอ็ม หนึ่งเก้าแปดเขาผสมทรายได้มากขึ้นนะลุง ฉาบลื่นได้ที่มากกว่า
เฮ้ยหนุ่มผนังบ้านเป็นไงบ้างล่ะ
ของผมยังเรียบเนียนอยู่เลยเหมือนหน้าเมียผมนี่แหละลุงก็ใช้ปูนยี่ห้อเก่ามันเลยแตกลายเหมือนหน้าป้าเลย
บอก
ที พี ไอ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ผสมทรายได้มากขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
ช่วยกันล้มล้างระบบทรราชด้วยการร่วมมือกับพรรคประชาราชพรรคของประชาชนที่มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พรรคประชาราชประเทศร่มเย็นประชาชนเป็นสุข
เมื่อใดที่ความมุ่งมั่นของคุณเริ่มเดินทาง เราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ อีกก้าวแห่งการเติบโตที่พร้อมด้วยความสามารถและประสบการณ์ ก้าวที่สร้างสรรค์ด้วยหัวใจ เพื่อเศรษฐกิจไทยทะยานไกลไม่หยุดยั้ง เพื่อสังคมไทยสว่างไสวด้วยศีลธรรมและจริยธรรม เพื่ออนาคตไทยก้าวสู่วันที่สดใสพร้อมกับเรา ทุกจุดหมายสำเร็จได้ด้วยก้าวแรกก้าวสู่ความภูมิใจในเวทีระดับโลก ที พี ไอ Polling เราสร้างอนาคตด้วยภูมิปัญญาที่น่าเชื่อถือพร้อมคุณธรรมและจิตสำนึกต่อสังคม
ไม่มีอะไรอันตรายยิ่งไปกว่าการที่คนง่วงหลับขณะขับรถ
แค่สี่วินาทีที่วูบหลับใน เหตุการณ์ร้ายอาจเกิดขึ้นได้กับคุณและคนอื่น
หลับในป้องกันได้
เมื่อรู้สึกว่าง่วงจัด
หาวนอนไม่หยุดลืมตาไม่ขึ้นบังคับรถให้อยู่ในเลนไม่ได้จิตใจล่องลอยไม่มีสมาธิจำไม่ได้ว่าขับผ่านอะไรมานี่เป็นสัญญาณเตือนว่าหลับในกำลังจะเกิดขึ้น
คุณต้องรีบจอดรถ
ดื่มกาแฟก่อนแล้วหลับจากงีบเมื่อตื่นดีแล้วค่อยขับต่อ
ครับ เข้ามาต่อนะครับเมื่อกี้เราได้ดู สภาพการศึกษาในอดีตนะครับการศึกษาในอดีตเนี่ยได้สอนคนให้เป็นคนดีนะครับที่มีสุภาษิตไทยที่ก็บอกว่ารักวัวให้ถูกรักลูกให้ตีนะครับไม้เรียวนี่ได้สร้างคนมาเป็นคนหลายหลายคนแล้วนะครับปัจจุบันนี้ไม้เรียวถูกหักไปแล้วนะครับเราจะพัฒนาการศึกษายังไงปัญหา การศึกษาในปัจจุบันหนึ่งไม่ว่าจะเด็กจะเป็นมั่วเซ็กส์เป็นเรื่องโรคเอดส์ติดเกมนะครับไม่เรียนหนังสือนะครับเหล่านี้รวมทั้งครูบาอาจารย์ทุกวันนี้แม้แต่ในระดับอุดมศึกษาบางแห่งนะครับต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับปัจจุบันเองเนี่ยครูอาจารย์บางคนก็ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมครับ สมัยที่เรียนปริญญาโทก็ไปซื้อเอาครับไปทำวิทยานิพนธ์ไปจ้างนะครับ ผมได้ทำสกู๊ปเรื่องนี้ได้เขียนลงหนังสือพิมพ์นะครับกระทรวงวัฒนธรรมกำลังจะตามอยู่นะครับเพราะบุคคลเหล่านี้เมื่อมาเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์เนี่ยซึ่งไม่มีคุณธรรมและจริยธรรมและไม่มีคุณภาพปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อนิสิตนักศึกษานะครับท่านทนายชุมพลครับท่านคิดว่ายังไงครับประเด็นนี้ครับท่านทนายครับ
คือ เรื่องความล้มเหลวเนี่ยฮะวันนี้รู้สึกว่าด็อกเตอร์เนี่ยมันจะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะอาจารย์
อืม
ดีไหมถ้าว่ามีคำประกาศว่าใครจะรับตำแหน่งแล้วมีชั้นยศมีตำแหน่งนำหน้าเป็นด็อกเตอร์นะให้โชว์งานวิจัยด้วยเนี่ย ว่าคุณทำเรื่องอะไรมาก่อนที่คุณจะได้ตำแหน่งได้ ไอ้ขั้นวุฒิการศึกษาตรงนี้มาเนี่ย จะเป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งดีไหม
แต่ ก็ดีครับก็ดีครับแต่ว่า เราจะไปรู้ได้ไงว่าเขาให้ใครทำมาหรือเปล่า เราก็ไม่มีโอกาสรู้อยู่
คือให้สังคมตรวจสอบอะทีเนี้ย
ครับ
อืม
ใช่ไหมล่ะว่าทำจริงมีความรู้จริงหรือเปล่า
ทางที่ดีก็คือให้ลองทำดู
เพราะว่าตอนที่ผมให้นักข่าวไปทำสกู๊ปเรื่องการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยนะฮะก็ให้นักข่าวโทรศัพท์ไปนะฮะเขาคิด
อืม
ชิ้นหนึ่งสี่หมื่นห้าหมื่นบาท เสร็จแล้วคนเหล่านี้ก็มาเป็นอาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษาบางแห่งแล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องการศึกษานะครับไปติ้งแผ่นใสบ้างไปทำ powerpoint บ้างไปอ่านหนังสือให้เด็กฟังบ้างถือตำราเล่มเดียวสอนตามนั้นนะฮะผมก็มีประสบการณ์นะอาจารย์อุดมนะผมไปสอนเนี่ยผมสอนแบบเลคเชอร์ผมก็ถูกต่อต้านจากคนเหล่านี้นะฮะ เพราะว่าสภาพการศึกษาปัจจุบันนี่มันเป็นเป็นยังไงฮะอาจารย์อุดมนะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะ เนื่องจากความเจริญของด้านวัตถุเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้นะ กระแสของคอมพิวเตอร์กำลัง กำลังรุนแรงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้แหละนะก็เกิดกระแสนิยมว่าการสอนแบบ เลคเชอร์หรือสอนแบบบรรยายสมัยก่อนเนี่ยมันล้าหลัง
อืมครับ
ครับ
มันจะทำให้เด็กไม่สนใจอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ก็หันมาใช้
ครับ
PowerPoint หรือว่าบางทีก็แผ่นใสนะแผ่นใสก็หมดไปแล้วเดี๋ยวนี้เป็น PowerPoint
ครับ เนี่ย
ฮะ
ครับ
ผมยังกลับมองว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้หรือเปล่าที่มันทำให้เด็กลอก เพราะแกเห็น PowerPoint อยู่ทุกวันทุกวันแกก็จดอย่างเดียวแกไม่ได้ฟังอาจารย์นะ
ครับ
อาจารย์อธิบายประกอบอะไรแกไม่ได้ฟังนะแกจดหัวข้อตาม
นะฮะ
PowerPoint อย่างเดียวแล้วแกก็พอแกก็หยุดบางคนจดไม่ทันมาขอ
ครับ
ไอ้อันนี้ก๊อปปี้ไปเอาแต่หัวข้อไปดูอย่างนี้แล้วมันจะได้อะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ผลตัวนี้ก็คือปรากฏว่าเด็กเวลาเด็กเขียนหนังสือเนี่ย เด็กก็เขียนแบบ PowerPoint คือขึ้นหัวข้อปั๊บต่อด้วยหัวข้อหนึ่งข้อสองข้อสามตามที่แกเคยถนัด
ครับ
ครับ
แกไม่ได้คิดที่จะบรรยายให้มันสละสลวยอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่มี
ครับ ครับ
มันก็ลามไปจนถึงครูบาอาจารย์ที่ผลพวงมาจากอันนี้
ครับจริงๆเนี่ยตอนสมัยนั้นเนี่ยฮะผมเข้าไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีนะครับ
อืม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยท่านนายแพทย์เกษมนะฮะตอนนั้นท่านยังไม่เป็นองคมนตรี
ครับ
ท่านก็บอกว่าการศึกษาไทยที่ล้มเหลวเนี่ย ชอบกลิ้งแผ่นใส
ครับ
กลิ้งจนไม่รู้จะปิ้งยังไงนะครับปัจจุบันนี้มันอาจจะเป็น PowerPoint
ครับ คือพูดง่ายๆว่าครูก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ใช่ไหมเวลาสอนถ้าอย่างเงี้ยก็คือ
ครับ
ครับ
ไปตามแผ่นใสที่ทำไว้ทีเดียวก็สอนได้ทั้งปีเลย
ก็นั่นแหละครับเพราะว่า
ไม่ต้องไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมอะไร
ครับเพราะความรู้ครูเนี่ยไม่แน่น แล้วก็สอนกันหลากหลายจนเกินไป
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแผ่นใสหรือไม่มี PowerPoint นี่มันก็พูดไม่ออก อ่าพูดไม่ออกเพราะไอ้ไอ้ความรู้ต่างๆไม่ได้แน่นอยู่ในนั้น
อืมครับ
ทีนี้ ผมผมว่าผลเสียก็คือเด็กไม่ฟังแล้วเด็กไม่คิด แต่ถ้าเราบรรยายเนี่ยเด็กต้องตั้งใจจดแล้วเด็กก็จะสรุปเป็นแล้วเด็กได้ฝึกเขียนทุกวันทุกวัน
ครับ
ก็คือฝึกจดนี่แหละ ฝึกจดฝึกสรุป
เพราะฉะนั้นปัญหาที่บอกว่าการศึกษามันล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่ที่เฉพาะนักเรียนเนี่ยมันต้องไปดูที่อาจารย์เลยดิอย่างนั้น
ครับมันก็เป็นกระบวนการนี่แหละ
ครับ
ครับ
อ่าต้องต้องอาจารย์ด้วย
คือเราจะไปโทษแต่เด็กอะไรก็บอกว่าเด็กไทยไม่เก่งเด็กไทยไม่รู้เรื่องเนี่ยสรุปทำไปทำมาจะกลายเป็นว่าครูก็ไม่รู้เรื่องด้วยอีก
ครับ
ก็บอกพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ถ้าพ่อพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ไม่ดีลูกพิมพ์จะดีได้ยังไง
นะครับ
ครับ
นะครับอย่างอย่างรามคำแหงเป็นต้นนะครับเขาบอกว่าปัญหาของการศึกษาเนี่ยบางสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยเด็กไม่มีคุณภาพปุ๊บเขาโทษเด็กก่อนเพื่อนนะเพราะเด็กมันไม่มีคุณภาพเอาแล้วรามคำแหงล่ะเขาเปิดรับเข้ามาเต็มที่แล้วทำไมเด็กเขาออกมาถึงมีคุณภาพนะครับที่จริงนี่สิ่งที่สำคัญของกระบวนการศึกษาเนี่ยพ่อพิมพ์แม่พิมพ์นั่นสำคัญนะครับอย่างเช่นอาจารย์อุดมนี่ก็เป็นพ่อพิมพ์ที่ดี
ครับ ฮะ แล้วในแวดวงอาจารย์นะ ในแวดวงครูบาอาจารย์เนี่ยคุยกันบ้างไหมเรื่องบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยมาตรฐานของครูบาอาจารย์
โอ้ครับครับคุยเรื่องนี้เราสำหรับศูนย์ดุสิตเองเนี่ย
ครับ
อบรมสัมมนาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แนวคิดของท่านอธิการเนี่ยท่านท่านคิดถูกนะ
ครับ
ขณะนี้ท่านไม่โทษเด็กนะ
ครับ
ครับ
ท่านหันมาพัฒนาอาจารย์
ฮะ
ครับ
ฮะ
หันมาพัฒนาบุคลากร
แก้ตรงจุด
ท่านบอกว่าอย่างนั้น
ครับท่าน
ครับ
ท่านบอกว่าเลิกพูดแล้วคุณภาพนักศึกษามาคุณภาพอาจารย์คุณภาพนักศึกษาก่อน
แก้ตรงจุด ครับ พอพิมพ์ว่าพิมพ์ให้มันดีก่อ่น
ใช ใช่ใช่
ครับ
อ่าแล้วทีนี้
ครับ
อืม
ระดับมัธยมหรือประถมเนี่ย เขาจะได้หลักคิดอย่างนี้ไปไหมมีการเสวนามีการ ไอ้ อบรมอะไรกันไหมเนี่ยตอนนี้
นี่แหละผมกำลังสอนเรื่องการสัมมนาการศึกษาอยู่
ครับ
อ่า
เพราะผมเห็นเลยว่าตอนนี้มีการประชุมสัมมนาครูบาอาจารย์บ่อยมากเลยแต่ว่ามันตรงประเด็นตรงเป้าหรือเปล่า
ที่ที่ ข้อสำคัญว่าการที่เราประชุมสัมมนากันเนี่ย
ครับ
ความจริงจังในการที่จะนำเอาไอ้ผลตัวนี้ไปใช้นั้นมันมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ